สบายดีเด้อจ้าปลาลงทุกคนเลยเอฟซีธีนารักทุกคนเนาะปลาลงและพวกพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี่มนนมเมนี้แม่ละเราทาเมนูอันส้มละไม้เนาะคิงกระตาํากระเทียมให้เรียบร้อยแล้วก็แล้วก็ใส่เกลือเป้งน,นวอย่างเอืิบเรียบร้อยดเด้อจ้าส้มละไม่สม้มไปกินเด้อจ้ะเด้อถ้ามีนังหมูใส่ในของเสียบเลยแหละ โอเคโอเคร้อยเปอร์เซนต์หมดแล้วนะแม่เนาะเนาะโกเข่ามาลูกเข่ามาเข่าละถึงเวลาห่อแล้วเด้อปัานีิปลาลุงทำหน่อไม้ช่มห่อมกในซองห่อแล้วจะเอายังมัดไหมเครือยนางเครือยานางโอเครื่องยานางอืไอหนี่กระปุ้งเกลืองเป้งนัวเข่าโอ้พัไปปิ้งผ่านแม่มานั่น ปิ้งแต่มันบ hmm. ่อขาดเนาะอันนี้มาหมัดเอาเวลาปิ้งเวลายังขาดคุนพันต่อบแม่บล็อกผิดกันบลคออยชูมี่ดอกผิดดิบเนี่ยต้นเลยน่ะทั้งนี้ท่านได้เพราะว่าทั้งนี้บล็อได้ใช้ปุ๋ยท่านใ้ครัวตอนนั้นเม่มันบลคออยดีราที่เนี่ยคุณท่านดีเลยไร มุ่งจเต็มต้นค่ะใส่ต้นกำลังแม่ซ้อนถึงมาใส่ทั้งตัางหากได้ที่เาจะามาสามหนันได้ค่ะตัวเม่ใส่ปุ๋ยตัวมันท่านในฮดเนาะท่านในหดมันจะเข้าหดได้มันยังซุ่มอยู่ค่ะจิบวมค่ะจิเมีชีพจิตการมาใส่ทังไหวโบสะเพื่อกัน่าบวมนหนาขนนี้บวมหําหนักกันหนาขนเออเาใส่ทังไว้ อีกหนึ่งเขาก็ไบบิเที่ยวพูนด,ดินมันแล้วก็บบริเที่ยวทมดินดที่ชมละและ้วเห็ดงามนี่ประลงเลยนี่เห็ดหมกขนมกินอยู่ทีคักเห็ด <laughs> น้ำม่สโทางนั้นก็เห็ดตู้ตู้เพลงเพิ่มนนะบดังเสจไปกินอยู่ลายมืออยู่ดอก คือเย็นไว้เย็นไว้ครับล้วบอกว่ต้องให้มันโอ้บะได้ขอคือเย็นไว้เลยบต้องให้มันโอ้เกินต้องให้มันโอ้เกินแซ่บพอดีปรุงเกลือเป็งนัวโยเห็ดชาวสามสิบเห็ดลายๆกับเบิ้ลแต่เบิ้ไปหามอย่ากินแต่นี่เบิ้ลอดีเหรอเบิ้ลอะไรกินแต่มันอย่างเดียวนะกินหอยหนึ่งมั้งเฮ้ยมันไปแก้กินมันบัญจี นี่ีกว่าแกงไม ulously, ่ยุ่งหมกละไม้ได้ะเบื่อแล้วเออแกงคุณคนไ่อยากได้อยากใช่สองสามเดือนคนกินถือนั่นน่ะสองสามเดือนกินถือถ้าจะเบื่อดอกไม้จะบ่มักไม่ว่าเบื่อดอกไม้จะบุชอบเด้ต้องมีหมูมีหัวกินขนมุ่มกันแท้ชกินระยะกันบ่แล้ดันแม่อยู่ก้อนละไม่แท้แท้กินยังบวกแกงยังบวกแกงเลย จนมีแต่อาหาแกงให้แบ่งมาให้กินอยู่ตลอดจับกระบอกชักเอาไปกินเนาะมันออกก็ลายหนึ่งเจ้าบ่มักกินละไม่เนาะมักยู่แต่ว่ากลับมาได้ข่อยกินจำเจขึ้นเจ้าบ่มากมีแต่งัวมากัดกินเบิร์ดเลยนี่นะเอาไปแกงกินีอย่าเพราะว่ากินดโดรนกับเบื่อสว่านเบิร์ดและแกงมาชวนเป็นเอวิลแล้วเราฝันมาตลอดนะเพื่อนแกงใหม่เพื่อนเราฝันหมักแกงหละไม่ มก็จะอ,าานนะอ้อนไม่นืะงัวไปเที่ยวไปกัดกินอยู่ตลอดแล้วแล้วก็เห็ดสม,ยอ,มอยู่ใบบ่อบ่ิขอย้อนบุได้ข่อยมีเวลาเห็ดดอกจนตัวเองเป็นกระเพาะแหละว่าย้อนว่าบุมีเวลานะหาแต่เงินหาแต่เงินเป็นาบบกินข,ข้าวมาพริกอ,อันนี้เผ็ดแท้ๆได้พริกแดงดดแน,นี่คืปอปลาฮอตแดงนี่ฮะพริกอันนี้แหละไปเก็บมันซื้อปลาฮอตไปอือโลละสิบบาท ส่วนจะทื้งผ้าหาเมนบ่เอือกอดลูกจะแลี้ยงเลยแม่จะไปเก็บเนาะหาเงินซื้อนมไปเจ้าไปอันเก็บมือไม่ๆนั่นแม่บัได้แด้ร้อยหนึ่งก็ยังบัได้อ๋อบัได้หอด้วยคือบัได้เลยพันเห็ดเก็บบัได้ไลยคือเขาเห็ดบัเป็นเอาห่อนมือบาะนี่อ๋อบาะนี่บัได้นอนเนาะหอดมือแสบมือบะนี่มาปิ๋นเนาะบะนี่เก็บมาปิ๋แข่งก่อนว่าแข่งแข่งนอนเศร้าเลย มันเย็นเก็บแบบไปนบึ่งเขาเปิ๊บวนว่ะจะบริษัททงมือบอกบริษัททงมือเจ้าเปิดบุตนัดมันชี้ใช่อีกวันนี้เขาเก็บไปเขาเขาเปิดไม่ใช่ให้งาบอกผีเขาหักได้บเขาต้องเก็บต้องระวังอีกวันนี้จะต้องมาระวังงาไม่ดอกมันออกมาก็ต้องพวบสอออกมาดิเขาให้เก็บชองสีแดงกระเพิ่มเจ้าต้องระวังไม่ให้งามันหับงามันหักอีกวันนี้ จุดซุดสายตาบนแล้วแถวหนึ่งเจ้าโตเก็บให้เจ้าเขาช้อยได้ก็เจ้าตโตเก็บให้มันเบิร์ตถูกตัวนั้นให้มันเบิดให้เบิด์ตถูกอันถูกมิดหลองของใครหลองของมันเจอเจ้าเจ้าเขาล็อกได้ก็เจ้าท่านล็อกได้ซีดบดก็ได้เป็นเงินเจ้าเขาหลอกตัวที่ว่ามันบดกก็ได้เงินน้อยเงินน้อยนะกับเจ้าเก็บ่าแลต่บริบบบริไปชายบริไปเที่ยวใหม่ของเขาเออแนวนั่นได้แข่งกันแล้วเนาะมาแข่งกันเลย <wounds> <zeker Fro llo> นะ <peaks> ัด <finde> ่เ <SM> อ็ดช่องตะก้าแล้วเราหมัดเนาะเราเราหมัดช่องตะก้าเลยเออเราหมัดคานไส้ขัวขัวไส้เราบอกมุ้นมาทางนี้เก็บด้านนี้มุ้นมาทางนี้เก็บมาใส่ด้านตะก้านี่โอ้ยเห็ดผลเป็นดอกขี้เจ้าเราบริสตาลายเหรอวะอือลอนาผัดคนเร็วนาผัดคนเร็วดีเราก็บริเร็วดอกเพราะว่าเบิ้งก็คือว่ามันแห้งชาแบบน่ะอือมันได้มันบวบไปแบบนะฮะอือ ช้อกูไมียนั่นคนละพันบาทเลยแหละคนละพันบาทเลยไวค่ะนั่นอือก็ได้ไรถุงไรไรถุงเออช้อกูมียเขาเก็บไวมันก็ได้เลยเออยงพปสั่งมันยังมีคนเก็บไว้เนื้อคือว่าจชนะเสื่มไลอันไลเจ้าผิดอยู่อือเขาเอาเงินตีแตกเลยเราแหละเงินเก็บบัตรผิดจะซิวๆเราแหละซิวๆเลยงานเบาๆนี่เอือก็อยากเก็บคือยังนี่เก็บบัตรผิดเก็บบัตคือว่ะ อากอยเจ้าเก็บได้ลาย,ยเจ้าก็รายรายเงินตกแรงมานี่เขาเตรียมเลยเตรียมลงแปงแล้วเตรียมลงแปงเรียบร้อยออมัวพักออบ้านพ่อเจ้านะ,วะเวียบปืดปืดเลยเ,ออเรียกนะบทบทบทลองตู้ตั้งพังซัดแล้วบาน<ด>นี้อโอเคมันเปิดเพลงปะใส่บัานนี้

เมเแปัดบบเป็นหมัดข้าต้มหมัดสองหมัดเนาะข่ากะลีข้าต้มข้เนี้วแล้วไรก๋วิบาละไปกล้วยแล้วเด้อจ้าปลาลงทุกคนเด้อแล้วเด้อเห็ดคือข้าต้มหมัดเนาะแหละหดแล้ว ปะไว้ใช่ตู้เย็นสำหรับคิีนี้คิงกัขคอลาไปก่อนเด้อจ้าพอคิดใหม่ได้